วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญ ออกตรวจตราให้คำแนะนำตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งประชาสัมพันธ์การฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ การประเมินรับรองความรู้ความสามารถตามมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา ยี่สิบหก การยื่นรับรองหลักสูตรค่าใช้จ่ายและสิทธิประโยชน์อื่น รวมถึงการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้กับสถานประกอบกิจการจำนวนสองแห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัทข้าวดินดีจำกัด สอง เอส ซี จี Home เมืองอำนาจเจริญค่ะ โก้เมืองสกล รายงาน